วันนี้เราจะมาลองเล่น skateboard กันครั้งแรก คือไอ้ที่เล่นเนี่ย เราก็ดูจากวิธีการเล่นใน YouTube นะ ทั้งการไถ การขึ้น การวางขา การเบรก จริงๆอะ skateboard อันเนี้ยเราซื้อมานานแล้ว แต่ว่าเล่นไม่เป็น ซื้อของ Penny pennyskateboard คือใครที่เห็นสีเห็นอะไรเงี้ย ก็คงจะรู้แล้วว่ามันออกมาตอนแรกๆ แล้วที่ซื้อเพราะว่าตอนนั้นของมันต้องมี และตอนเนี้ยที่เห็นใน Facebook แล้วก็ใน YouTube นะ ที่ดาราแล้วก็เพื่อนๆเขาเล่นกัน แล้วยิ่งตอนเนี้ยเห็นผู้หญิงอ่ะเขาก็เล่นกันเยอะแยะเลย แต่เราก็ไม่รู้ว่าไอ้ skateboard อันเนี้ยมันจะเอามาเล่นแทน surfboard ได้หรือเปล่า คือจริงๆความรู้ก็ไม่มีเลยอะเรื่อง skateboard แล้ว skateboard เนี่ยมันความกว้างอะมันไม่ได้กว้างเท่า surf ล้อ truck ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะมาเล่นแทนกันได้หรือเปล่า เราก็จะลองแต่อันนี้แหละ เพราะว่ามันมีอยู่แล้ว อย่างเรานี่ถนัดข้างขวา เราก็มาอยู่ตรงนี้ คือเล่นตามที่คนสอนเขาบอกอะแหละ ก็อยู่ระหว่างนี้ไอ้น็อตสี่ตัวเนี้ย ถ้าดูจากฝรั่งที่เขาสอนของ pennyskateboard เลยนะ เขาบอกว่าให้หัดเดินอย่างนี้เลย แล้วเขาก็บอกว่าฝึกทรงตัว ถ้าทรงตัวได้ก็เล่นได้ ส่วนอันนี้ถ้าเราจะไป เท้าก็ต้องอยู่อย่างนี้ก่อน พอได้ นี่ พอได้ มันก็มีอีกเยอะแยะในการเล่นเบื้องต้น ไหลปุ๊บ <laughs> เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเนิน เออมันเหมือนมันไม่ถนัดอ่ะทั้งที่เขาบอกว่าขาไหนที่ถนัดให้เอา ให้เอาขึ้นก่อน แต่พอมายืนอย่างเงี้ย พอกดมันเหมือนต้องกดลงเพื่อที่จะให้มันยกอ่ะ เหมือนขาซ้ายมันไม่ถนัด กดลงไม่ถนัดอ่ะ แต่ถ้าเปลี่ยนยืนอย่างเงี้ย ขาขวากดลง แต่ว่าที่ยืนข้างหน้ามันไม่ถนัด <laughs> เนี่ยยืนอย่างเงี้ยมันไม่ถนัดอ่ะทำไงอ่ะ เนี่ยมันไม่ถนัดเลย ถนัดจริงๆ เจอลูก ถ้าเราเล่นคล่องเราจะสามารถไปได้ทุกพื้นที่ มันยังไม่ได้อะทำไงดีอะ อยากออก เนี่ยมันเป็นเท มันไม่ตรงอ่ะ หรือว่าถ้าไปกดด้านนี้มันจะเลี้ยวซ้ายเออใช่เนี่ยกดลง พอแล้วสำหรับวันนี้ <laughs> แค่นี้ก็เหนื่อยมากแล้วอะเดี๋ยวไว้หัดเล่นต่อวันอื่นที่อื่นที่มันไม่ใช่ที่ซอยบ้าน เพราะว่าซอยบ้านรถมันเข้าออกตลอดแล้วก็ถนนมันขรุขระมาก เดี๋ยวไว้ถ่ายใหม่